Charlie chop snake.
มิน very like snake กามิน very ชอบ snake The now we don't have drama yeah yesterday very very
Yesterday, yesterday, who drama made?
โอ้โห you แฟนคลับอ่ะ
Oh, my fan club?
โอ้โห your แฟนคลับ you you ask anybody เลย hate Charlie because snake อ่ะ you tell anybody เลย you snake you and me take snake come คูบอลเย่
My my family don't hate you.
เออไม่เป็นไร
ทำเอางานนี้ดราม่าเข้าหนุ่มแน็กชาลีอย่างจังเลยค่ะ สืบเนื่องจากไลฟ์ของกามินเมื่อวานนี้ค่ะ ที่หนุ่มแน็กชาลีได้อุ้มงูมาแกล้งกามิน ก็ทำเอากามินออกอาการตกใจมากๆ งานนี้เลยมีคนเอาประเด็นนี้ไปปั่นดราม่าเข้าจนได้ค่ะ ซึ่งล่าสุดวันนี้กามินก็ได้ออกมาฟาดดราม่าด้วยตนเองไปเลยค่ะ โดยได้บอกว่าคนอื่นอย่าดราม่ามาว่าแน็กชาลีพร้อมกับเน้นย้ำชัดว่ากามินว่าชาลีได้คนเดียว เพราะชาลีคือแฟนของกามิน ไม่อยากให้ทุกคนแบ่งแยกแฟนคลับกันค่ะ
ทีเนี้ยคือเมื่อวานที่ไปอ่ะคือไม่รู้มาก่อนว่าจะต้องไปเจองูเขาก็เลย
เข้าใจ
อ่า
ตกใจแล้วก็ง่ายๆเลยก็คืออย่าว่าพี่แน็กนะคะทุกคนอย่าว่าเพราะว่าเอ่อพี่แน็กเนี่ยกามินว่าได้คนเดียวค่ะเขาเป็น
ว่ามาเถอะชอบ เออ
가민
แฟนแฟนของกามินนะคะกามินจัดการได้คนเดียวค่ะ
가 민 가 민 사디카 가민 드라마 don't worry but Charlie worry จริงๆ
เพราะฉะนั้น ทุกคนแบบว่าเอ็นดูทั้งคู่หน่อยนะคะแล้วก็แบบกามินเขาก็พยายามจะชอบงูแบบเพราะพี่แน็ กชอบงูด้วย
Thank you everyone.
ไม่ต้องต้องบอกก่อนว่าคือคือบ้านที่เขาอยู่
했다고 한 번만 더.
แล้วก็แบบว่าไม่อยากให้แบบแบ่งแยกแฟนค่ะเพราะว่าแฟนคลับของกามินก็เหมือนแฟนคลับของพี่แน็ก
ตี
เรียกว่างานนี้ก็เป็นการปิดจบดราม่าแบบสวยงามจริงๆค่ะ ต้องขอชื่นชมกามินมากๆที่ออกมาปกป้องแฟน เขารักของเขามากจริงๆล่ะค่ะ จริงๆเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่เขาแกล้งหยอกแฟนเล่นกันเอง อวยยศความแฟนสาวที่สุด นัมเบอร์วัน ของความเป็นแฟน กามินน่ารักมากๆค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ